สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ้อกับวิถีคนไกลบ้านคือว่าพี่น้องครับผม บายบ่าวชัยภูมิคนบ่หล่อครับพี่น้องครับมื้อนี้เราก็เลิกงานตามปกติเนาะมื้อนี้เราก็ เป็น ต้นเดือนเราก็สิมา จ่ายแบบ ซื้อแนวอยากแนวกินประจำเดือนครับผมบาลาไบครับ อันนี้เป็นรถช็อป ที่ว่าเข้ามาในแคมป์คนไทยครับ ฮัลโหลบาลาไบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาลาไบ ไทยแลนด์ครับผม ครับ อันนี้เป็นรถช็อปครับผม อันนี้เป็นรถช็อป
นี่
ของคนไทยครับ
นี่ 25 בעל הבית, นี่הכל, นี่
ครับ
אתה צ'ק, ספיק כסף, אני נוי, นี่ 16, นี่ 25
โอ้
นี่ 19
ครับผม
นี่ 19
ครับ อันนี้บาลาไบเพิ่น
นี่ 45
ครับโอ้
นี่ 16
สปีกโตบาลาไบ โตหมด โตหมด
נוי, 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 นี่ 18 18 18 45
อืม
10 บาท
โอ้
הכל נוי נוי, אני, אין בעיה, אתה צ'ק, אני הכל. นี่กิโลละ
นะโม
8 บาท
โอ้
ครับ นี่ 3 ขวด בעל הבית, 3 ขวด 25
โอ้
3 ขวด 25
ครับ number 1 בעל הבית, אני, הכל נוי.
Number one
Number 2, sorry.
บาลาไบ ครับ อันนี้ก็
เอาอย่างว่าง
ครับ อันนี้ก็บาลาไบเพิ่นครับ รถขนขายของครับ
หัวหมูสามหัว
ครับ
มันบอก
เดี๋ยวเอาตามในบิลนี่ก่อนนะ
หัวหมู
โอ้ มีแต่แนวเอาครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เฮาก็
เอาไป
ครับ นี่เป็นอาหารครับผม เป็นหมู เป็นปลา เป็นหยังมีหมดพี่น้องเอ้ย น้ำปูน้ำปลาครับผม
เป็นหัวหมู
กระทงกระเทียมมีหมดพี่น้องเอ้ยครับ นี่เฮาก็สิมาเบิ่งในภายในรถช็อปครับว่า
หอยแล้วก็หอยมันนะ
หัวหมูเท่าไหร่เนี่ย
ลงไปโลด สามหัวโลด
ครับ
เลือกเลย
อันนี้ครับเป็น
เลือกด้วยบ่
อันนี้เป็นทีมงานของผู้บ่าวสีบ่าวหาวโด่งๆครับพี่น้องครับผม
ว่านี่
ครับ ประมาณนี้ครับ เอาหยัง เอาหัวหมูบ่
ครับ
เอาจากหัว
สามแล้วก็
เอามาทำ
โกกีเอาลงแล้วบ่
เอาไป
ผมว่าจะเอาไป
ทาน
เอาไปย่างตอนนี้เลย
ทาน โกกีเอาไปแล้วบ่
ฮะ
โกกีเอาไปแล้วบ่
โกจิ
ตามก่อน
โกจิ เฮ้ย ผมเห็นว่ามันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้
มีไหม
เอาเพื่อไป
เอาไว้นั่นแหละ
ครับ มีหมดครับ เหล้ายาปลาปิ้งอิหยังก็มีหมดพี่น้องเอ้ย ผมขอมาเบิ่งภายในห้องก่อนครับผม ครับ นี่เป็นอาหารทะเลครับพี่น้องเอ้ย ส่วนมากจะเป็นเสื้อแค่แกงครับ ป๊อดพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ย พุ่นครับ ปลาหมึกนี่ครับพี่น้อง ฮะ
เอาอย่างก็เอา
ผมอยากกินยำปลาหมึกอยู่นะ ยำแบบ
เอาโลด
มีเมนูก็เอา
พี่น้องเอ้ยครับ ซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ ส่วนมากอยู่นี่ก็จะมีแต่ของแห้งของหยังเนาะ ของแช่แข็งครับ เพราะว่ามันเป็นของนำเข้าครับผม ครับ หลังเลิกงานมาครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย มีปู มีอิหยังต่างๆครับ มีหมดทุกอย่างครับผม อันนี้ครับเป็น นี่แหละครับผม วิธีของ <laughs> แรงงานครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ไป ซาน เดี๋ยวไปทำขนมจีน
ฮะ
ทำน้ำยาขนมจีน เอาไหม
ตีนไก่บ่ โอ้ บ่งามเลยตีน
ไม่เอาเนาะ
เอาหมูดีกว่า ถ้าจะเอาเดี๋ยวสับหมูใส่
นี่ครับ อันนี้เป็นบ่าวของ บ่าวอยู่จังหวัดตากบ่อนบ่ครับผม ได้งั้นแนะนำตัวนะครับผม ครับ
ชูรส
อยากกินปลาหมึกนะ แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไร
ไอ้เนี่ยบ่
ครับ นี่พี่น้องนะครับ ที่เป็นทีมงานก็จะเป็นนี่ครับ มีหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาแนวอยากแนวกินก่อน <laughs> ซื้อไปตุนไว้ครับ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็มาเทื่อหนึ่งเนาะครับผม เงินออกกระจายเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับ วิถีคนไกลบ้านก็นี่นะครับผม บ่าวชัยภูมิมา นี่ครับ มีกงมีไก่ มีหมดครับพี่น้องเอ้ยครับผม โครงไก่ครับผมพี่น้อง ครับผม บาลาใบเพิ่น ครับ ขนมครับผม มาม่งมาม่า มีหมดครับ เอาไว้ทอดกินเนาะ ตอนเช้า ไก่ ยำ มีหมดพี่น้องเอ้ยครับผม พุ่น มีหมด ร้านช็อป รถช็อปครับ อเนกประสงค์คือมีหมดทุกอย่างพี่น้อง
เอาหยังก็เอา
ครับ หน่อไม้ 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 เอาหน่อไม้ไปแกง แกงหน่อไม้ป่ะ แกงหน่อไม้ใส่หมู
โอ้ย หนาวเลยบัดนี้ เอาบ่ดากไก่ไหม
เอาพี่ยงเลือกเลย
ดากไก่
โอ้ บ่เอา บ่อันนั้นเนาะ เลือกเลย
เอา
มาม่าเอาบ่
ครับ อันนี้เป็นบาลาใบไทยแลนด์ครับผม พี่น้องครับ
โอ้ บอกต้องบอก
เอาว่าดีครับผม <laughs> ออก
กาแฟได้ป่ะ กาแฟน่ะ
ซื้อ ครับผม ครับผม
ปลาแดก กาแฟ ปลาแดก ปลาแดก
ปลาร้า
น้ำมันเอาอยู่บ่ น้ำมันน่ะ
น้ำมันคนหรือน้ำมันหยัง
น้ำมันอันนั้นบ่
น้ำมันยังพันแนวครับ
กุ้งพระเจ้าจะเอาบ่
เอาแต่แม่ไปแช่
สามถุงร้อย
เอาแต่แม่ไปแช่
อันนี้แพงบ่ อันนี้แพงบ่พี่น้อง ปลาหมึกครับพี่น้อง
เส้น
เอาไปถุงเดียว ไอ้ปลาร้าเป็นขวด
เอาแต่ปลา
น้ำปลาสาม
ครับผม อันนี้กำลังเคลียร์เงินครับพี่น้องครับผม อันนี้ซื้อแล้วแล้วก็กำลังเคลียร์เงินครับผม บาลาใบเพิ่นครับ กำลัง
ถ่ายรูปเข้ากล้องเลย
ครับผม กำลังเคลียร์เงินครับผม นี่ครับ
ครับ
นี่เป็นแบบจ่ายเดือน เดือนหนึ่งครับ จ่ายเดือนต่อเดือนพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
ไป 44 44 44
ครับ บาลาใบครับ วิถีคนไกลบ้านครับพี่น้องครับผม
10
ฝาก
42 7 บาท
ครับนะ
10 10
อันนี้ครับ เดือนหนึ่งครับผม ประมาณเดือนสองเดือนหนึ่ง
10 บาท 21 18 16 15 10 13 กาแฟ29 นี่เหล้า same same כמהเหล้า
สาม
สาม
เหล้าสามเบียร์หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม เบียร์มา เบียร์อีก เบียร์สิ อีก หนึ่ง หนึ่งบอก
หนึ่งบอก
ครับ มาละไปเพิ่น
Finish.
ถืกกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่ครับ 800 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยแปด
No, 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 no. No, 800 กว่าบาท 800 กว่าบาท
บ่ได้รวมเบียร์
นี่
No.
รวมหมด
1,688.
ครับ โอเค มาละไปเพิ่น 1,688 บาท
יונג, <laughs> אני זה פיקסים. יונג, יונג, אתה picture, picture, קליק, קליק, אני רוצה same same יונג, ככה לא בלאגן. Picture, מי טלפון? איפה טלפון? Picture, קליק, קליק.ใส่ picture.
ตายครับ
יונג, דנה טלפון אני. יונג, אני הכל נוי, same same beer, אני נוי, אני לא קיטוע. No, לא בלאגן.
ครับ เก่งขนาดครับผม มาละใบเพิ่นครับ มาละใบเพิ่นบอกเก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย สุดยอด
יאללה, ביי.
ครับ โอ้ โรมันตนาบาลาใบ โอ้
เอา เอา
เอามา เอามันตนา มันตนาบาลาใบ
เอา เอา
อยากได้ของแถมของฟรีครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าเพิ่นให้หยังพี่น้องเอ้ยครับผม อันนี้ครับผม
บาลาใบ
โอ้ โซดาบาลาใบ ครับ โอ้ เพิ่นละเพิ่นให้ทั้งเบียร์บัดนี้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นเพิ่นอะไรเนาะ
ครับ เพิ่นให้ของแถมมีขนมพี่น้องเอ้ย ครับผม เดือนหนึ่งมาทีหนึ่ง สุดยอดเลยครับพี่น้อง โซดาบาลาใบ โซดาบะ
יונג, יונג, אתה ספיקני.
ครับผม มื้อนี้ก็วิถีคนไกลบ้านก็มาให้เบิ่งครับผม การเนี่ยครับผม คนนะครับ เพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายครับผม อยู่กันสี่คนห้าคนครับผม ครับผม วิถีคนไกลบ้านก็นี่ครับ วิถีคนไกลบ้านก็มาให้ติดตามเบิ่งครับผม การอยู่การอยากการกิน วิถีคนการใช้ชีวิตเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม วิถีคนไกลบ้าน บายบ่าวชัยภูมิคนบ้านรอครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอ
เบียร์บ่มี
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนครับผม รถช็อปมา ครับผม ดูแลสุขภาพนะครับผม ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
2 ทุ่ม 3 ทุ่มไป